เราถึงที่พักแล้ว ก็ลงสระซะหน่อย ชุดเดิมของเราเลย <sighs> เวียนหัวมากเหมือนเมาเรือเลยอ่ะ เป็นไรเหรอ
มันมีสั่งของทางไลน์ด้วยนะ
แม่งจะไปลอยที่อ่างที่บ้าน
ใช่ พูดเหมือนไม่อยู่
ต้องให้แพทเปลี่ยนชุดป่ะเนี่ย
เปลี่ยนดิเปลี่ยน เดี๋ยวจะเปลี่ยนพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เราจะ ตอนไหนเราจะหุ่นดีกว่ากันอ่ะตอนนี้กับพรุ่งนี้เช้าหลังกินข้าวเช้าเสร็จ
ค่าเท่ากัน มีพุงเหมือนกัน เพราะเราอ้วน สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่โกฮองข้าวต้มปลานะคะ ดูสิ คนเต็มร้านเลย เราสั่งอาหารไปแล้วนะ แต่เดี๋ยวให้ดูเมนู ดู
โอ้ไฟ
นี่นะ ครัว เดี๋ยวพาไปดูโต๊ะเรา เขาถามว่าจะนั่งข้างในหรือนั่งข้างนอก เขาบอกว่าถ้านั่งข้างนอกมีโต๊ะว่างอยู่ โอเค เรานั่งข้างนอก หน้าแดงเชียว
เขินเหรอ
<laughs> นี่ทุกคน มีต้มยำซีฟู้ดนะคะ ดูสิ น้ำข้นนะคะ ต้มยำซีฟู้ดน้ำข้น แล้วเมื่อกี้ตักปลาเนื้อชิ้นปลาอย่างเงี้ยใหญ่มาก
ปลาหมึกเหรอ
อันนี้ปลาหมึก แบบ ใหญ่อลังการ เบลเลอร์เบล่า ตายแน่ เฮ้ยกะเพราปลาปลาเนี่ยดีนะ ปลามันจะเป็นหนึบๆให้กับชิมก่อน เฮ้ทุกคน นี่กุ้งซอสมะขามกะเพราปลานะคะ
เหลือ อะไรของแพทใช่ไหม
กับชิมกะเพราปลาให้แพทดูหน่อย ปลามันจะหนึบๆลองกินแต่ตัวชิ้นปลา ก็ยกไปทั้งชิ้นเลยจะตัดทำไม ร้อน <laughs> ไม่เป่าด้วย เป็นไง
ปลาไม่มีคาวอะ
จะมีคาวได้ไงมันไม่ใช่วัว
ปลาม
<laughs> เป็นไงอร่อยไหม อร่อยไหมตอบให้ชื่นใจหน่อย อุตส่าห์หาร้านมาให้
โอเคอะ
โอเคทริปนี้เป็นไงอาหารอิ่มหนำสำราญโอเคดีไหม
วันนี้โอเค
พูดดังๆหน่อย
วันนี้โอเค
แล้วเมื่อวานนะ
ก็โอเคแหละ
<laughs>
คัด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 ก่อน
โอเคเดี๋ยวรอข้าวผัดของแพทอีกหนึ่งจานเพราะว่าแพทจะกินข้าวผัดกับต้มยำนะคะ ดูดิความอลังการกุ้งซอสมะขามเขา เนี่ย ดูดิ มันใหญ่มากอะใหญ่กว่าช้อนอีกอะ แล้วแพทจะกินยังไงอะ ขอชิมตรงหัวก่อนได้ไหมมันเป็นทอดอะ
กินได้หมดเลย
อ้าว อืม ซอสมันฉ่ำมากเลยเปรี้ยวหวาน ดูก็ตกใจ
ปลาหมึกยักษ์
ปลาหมึกชิ้นใหญ่ ปลาหมึกชิ้นใหญ่กว่าจับช้อนอีก
ครับ ครับ
หืม หืม อร่อยทุกคน ทุกคน ข้าวมาแล้วข้าวผัดปู
เจอแซวเลยเป็นไงล่ะโดนแซวเลย
คือ โดนพี่เจ้าของพี่เขาแซวว่า พี่บอกแล้วเปลี่ยนเป็นข้าวสวยก็พอ เห็นเรามาสองคนแล้วสั่งข้าวผัดปู แล้วก็กะเพราปลาคือต่างๆนานา คือมันใหญ่อ่ะแล้วด้วยความที่แบบว่าไม่เคยมากินเนาะเราก็ไม่รู้อ่ะเราก็สั่งมาด้วยความที่แบบปกติเราก็กินข้าวผัดปูจานเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย ดูดิ ออกมากลายเป็นแบบ ใหญ่เบิ่ม กินไหวปะ
ลองดู
ลองดู โอเคทุกคน สภาพ กินหมดนะคะส่วนข้าวผัดเนี่ย ใส่ถุง กลับไปกินบ้าน <laughs> กลับไปกินที่โรงแรมดูหน้าเป็นไงแค่ว่าอิ่มกำลังดีนะ <laughs> อิ่มกำลังดีไง
อ้าวหนึ่งกำลังดี
หน้าก็มืดมากเลย ตรงนี้มันไม่มีไฟ ทั้งหมดนี่สิริรวมแล้ว740 บาทเนาะ
เออว่า
745เพราะอันนี้ก็350แหละ ข้าวผัดนั่น70 กว่าบาทเองเนาะ70
เจ็บ
ที่เหลือก็ถัวๆกัน เป็นราคาที่รับได้แหละ กลับแล้วค่ะ กลับแล้วนะคะ ไปไปไปตากฝนขึ้นรถไป ไม่ลืมอะไรเนาะ จอดรถไกลด้วย โลภูเก็ตยามค่ำคืน เออ ถึงรถแล้วโอ้ย หรือจะไปขับรถเล่นแถวไหนไหม มาภูเก็ตรอบนี้คือแบบ เละเทะมาก
เติมน้ำมัน
กินเลอะเทอะ ไป ทุกคน เราจะไปร้าน Rose Pudding นี่ เข้าไปเลย เปิด มีขนม ไป เข้าไป
ดูสิ
อุ้ย เอาอะไร
กินดีวะ
เออ
กินกาแฟนะวันนี้
เอ้ย ไม่เป็นไร กินได้อีก เอาอย่างอื่นปะ นี่ไง เอาพุดดิ้งไหม
อืม
แล้วก๊อปกินน้ำอะไร อย่างอื่นอะ
ไม่อยากกินน้ำไม่เอา
เอา dirty ค่ะ ค่ะ แล้วก็ คาราเมลคัสตาร์ดพุดดิ้งค่ะ เอาอย่างอื่นไหม น้ำเนิ้ม
ไม่เอา
มะนาวโซดากินปะ
ไม่เอา
ก็กินหวานแล้วก็มีเปรี้ยวตัดหน่อย
อ่าเฮ้ย อันนี้ดีวะอันนี้ก็ได้
สตรอเบอรี่โมจิโต้
อันนี้ก็ได้
เอา lime honey soda ค่ะ ค่ะ ท่านี้ค่ะ กินปะ กินปะเนี่ย ชอบไม่ชอบ
เอาดีไหมวะอันนี้หรือนี่ดีวะ
เอาก็เอาอันนี้ อันนี้ดีกว่าไหม
อันนี้ใช่ อันนี้ก็ได้
ค่ะ เอา fruit tart ค่ะ มีพวก toast ด้วยนะทุกคน โอเค จ่ายตังค์ ทุกคนเราได้เครื่องดื่มแล้ว อันนี้ลืมถ่ายเมื่อกี้ตอนกิน โอเค ก๊อปมืดมาก มีพุดดิ้งนะคะ อันนี้ lime soda เนาะ
น้ำผึ้ง
lime honey soda แล้วก็fruit tart อันเนี้ยอร่อยชอบ สวัสดีทุกคน ตอนนี้กำลังจะกลับบ้านแล้ว รอขึ้นเครื่อง เพราะว่า flight delay นะคะ จริงๆ แค่15 นาทีเท่านั้นแหละ เพราะว่าตอนแรกจะเครื่องออกตอนกี่โมงนะบ่ายสามครึ่ง
บ่ายสามครึ่ง
ค่ะ ก็ delay ไปบ่าย 3:45ไปกลับบ้านแล้ว ไม่รู้ที่โน่นฝนตกไหม
แดดเปรี้ยงที่นู่นแดดเปรี้ยง
จริงปะ
มีสายรายงานบอกมาแล้ว
ใครน้องกันเหรอ
ใช่ ที่บอกความรัก
มีรถส้มเหรอ
ไม่ใช่ ที่บอก
โอเค ไงก็ ปิดทริปเลยละกัน ก็ขอจบทริปภูเก็ตนะคะ เกาะพีพี เพียงเท่านี้นะคะ กลับบ้านก่อน แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้านะคะ See you next trip ยังไม่รู้ว่าจะไปไหน แต่ว่าก็ติดตามด้วยแล้วกันนะคะ บ๊ายบาย นั่นเครื่องของเรา น้องนกเหลือง นกส้ม นกปากเหลือง ขึ้นเร็วมากเลยอ่ะ มีลูฟี่มาขึ้นเครื่องด้วยนะ หมวกฟางของเขา ลูฟี่เข้าห้องน้ำไปแล้ว